อ่านะสำหรับช่วงนี้เราจะมาดูป้าอ้อม dancing Elephant dancing อ่าเต้นหน่อยเต้นหน่อยแล้ว โยกหน่อยโยกหน่อย ให้ดูช้างเต้นครับวันนี้ อากาศยังไม่ร้อนเช้าเช้าอยู่
ยกด้วยกินไปด้วย อ่า กินหน่อยพอเดี๋ยวยกต่อ
ช้างนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ พังอ้อมนะจ๊ะ ทางช่อง YouTube ฝาก กด Subscribe กันด้วย เราจะถ่ายดูรอบๆของ นะครับพังอ้อม อ้วนท้วนสมบูรณ์ ขณะนี้กำลังกินอยู่ อ่าเก็บเอาแล้วเก็บแล้ว
ก็แล้วแต่กันมาจุจ้าฮือนี่เกียบคือเชิดทำไมอื่น กันได้เทอือนี่จ้า
ป้าอ้อม
อะไรจ้า
แดดกำลังจะมาแล้วเริ่มร้อนแล้ว โอเคครับ กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องพังอ้อมนะจ๊ะ โอเคครับ